แถลงข่าวจัดกิจกรรมงานสิ่งแวดล้อมศึกษา Green and Clean โรงเรียนสีเขียวปีที่ ห้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี แถลงข่าวการจัดกิจกรรมงานสิ่งแวดล้อมศึกษา Green and Clean โรงเรียนสีเขียวปีที่ ห้า ตามโครงการคลองสวยน้ำใส ซึ่งเป็นงานที่จัดแสดงผลงาน นวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ของเยาวชนนนทบุรี การให้ความรู้ สร้างจิตสำนึก การรับรู้ การมีส่วนร่วม และการสร้างในการดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นงานที่ได้จัดทำขึ้นในทุกๆปี และการจัดงานในปีนี้เป็นครั้งที่ สิบห้า ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชั้น สี่ เวสเกตฮอลล์ ศูนย์การค้า เซ็นทรัล เวสเกต
วัตถุประสงค์ของการจัดงาน Green and Clean โรงเรียนสีเขียวนะครับ ครั้งที่ ห้า ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายหลักของท่านพันตำรวจเอกธงชัยเย็นประเสริฐ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ที่จัดขึ้นในวันที่ สิบแปด สิบเก้า พฤศจิกายนที่ ศูนย์การค้าเวสเกตนะครับ
ความสำคัญในเรื่องว่าเราจะปลูกฝังเยาวชนรุ่นนี้ เพื่อที่เป็นอนาคตอยู่ในอนาคตข้างหน้าได้ไง ในเรื่องของการทำ carbon footprint ซึ่งมันเป็นลักษณะที่ เป็นการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ เราจะตัดสินใจซื้อของชิ้นหนึ่ง เราเอ่อเขาจะจะต้องคิดถึงว่ามันจะต้องมีกระบวนการใช้ทรัพยากรอะไร ใช้พลังงานอะไร แล้วมันจะสูญเสียแล้วมันเป็นขยะเลิกใช้แล้วเนี่ย มันจะมีค่าเป็นยังไง กระบวนการเหล่านี้โรงเรียนเอกชนและโรงเรียนในจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเรากำลังพยายามมากที่จะบูรณาการเข้าไปในการเรียนการสอน และพยายามมากเลยที่จะปลูกฝังกับเด็กๆ เพราะฉะนั้นไฮไลท์ในงานนี้เราจะมีกลุ่มเสวนา ของเยาวชนและองค์กรที่เกี่ยวข้อง พูดเรื่องนี้นะคะ ซึ่งอยากจะเอ่ออยากตัวเองก็ยังอยากรับฟังมากเลย เพราะมันเป็นแนวปฏิบัติจริงๆนะคะ แล้วก็ ข้อสำคัญก็คือ เอ่อการแสดงต่างๆของเด็กๆที่ได้รับการปลูกฝังมานะคะ มันไม่ใช่ของ ปลายปลายทางแล้ว แต่มันเป็นต้นทางในเรื่องการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ และจะทำให้ เด็กเยาวเด็กและเยาวชนในนนทบุรีเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านนี้ จากเมืองน่าอยู่ livable cities ก็จะกลายเป็นเมืองที่เป็นความเมืองอัจฉริยะในเรื่องของการดำรงชีวิตที่เรียกว่า smart city
ในส่วนของโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนในท้องถิ่นที่เรามีทั้งหมด สามสิบสี่ โรงเรียน เราก็จะไปนำเสนอในส่วนของกิจกรรมเป็นการประมวลความรู้ที่เด็กๆนักเรียนเยาวชนในโรงเรียนทุกๆโรงเรียนนะคะ ได้ดำเนินกิจกรรมกันอย่างแท้จริง ให้ออกมาเห็นในรูปแบบของโครงงาน แล้วก็มีเรื่องของสื่อต่างๆ และก็วัตถุนะคะที่เด็กๆได้ดำเนินการให้ออกมาเป็นในรูปของรูปแบบในที่ให้ทุกท่านได้เชิญเชิญชมนะคะว่าเด็กๆของเรามีแนวคิดในการที่จะทำยังไงที่จะลดโลกร้อน ทำยังไงที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมออกมาให้เกิดมูลค่าจากการเรื่องของธนาคารขยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Zero Waste ต่างๆด้วย แล้วก็โครงงานที่เด็กๆได้ดำเนินการ นอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของคลองสวยน้ำใสนะคะ ที่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีติดกับคลอง เขาก็มีบริบทที่จะนำเสนออย่างไรที่จะทำให้น้ำข้างๆโรงเรียนของเขานะคะ ของแต่ละโรงเรียนมีความใสสะอาด ซึ่งก็จะนำออกมาให้เห็นในรูปของการจัดบูธทั้งหมดนะคะ สิบ กว่าบูธที่จะไปนำเสนอให้เห็นในรูปแบบ แล้วก็ร่วมกันแข่งขันในกิจกรรมต่างๆ ตามที่ของท่านดอกเตอร์อมราได้ชี้แจงมาด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ไปชมผลงานเด็กไปดูแนวคิดว่าเยาวชนในยุคนี้เขามีแนวคิดมีไอเดียสร้างสรรค์ยังไงบ้างนะคะ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับโครงการ Green and Clean ในครั้งนี้ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยมีเป้าหมายที่จะลดภาวะโลกร้อนเนี่ยในปีให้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 มีการเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันสามสิบ ใช่ไหมฮะซึ่งอีกนานมาก คราวนี้ของเราที่อยากจะให้เกิดเห็นจริงๆก็คือในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราต้องเริ่มแล้ว จริงๆเราเริ่มมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่อยากจะเห็นเป็นรูปธรรมจริงๆในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราต้องเริ่มให้เกิดประสิทธิผลประสิทธิผลประสิทธิภาพให้มากที่สุดอย่างเป็นรูปธรรมนะซึ่งซึ่งก็คิดว่า เราควรเริ่ม ที่ที่ภาคเยาวชนให้มากที่สุดนะครับก่อนที่จะเรา ไปเริ่มที่ภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมต่างๆและภาคขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมามาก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 นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าในอนาคตอยากจะให้มีกลางความเป็นกลางทางคาร์บอนที่ยั่งยืนเนี่ยเราควรที่จะเริ่มแล้วก็ปลูกฝังเด็กและเยาวชนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่งั้นเดี๋ยวเกิดการภายหน้ามันจะเป็นเรื่องของการ ไป แทนที่จะไปลดมันกลายเป็นเป็นเรื่องของการที่ไปซื้อคาร์บอนเครดิตอันนี้อันนี้ผิดวัตถุประสงค์ของเราอยากจะเป็นการลดที่ต้นทางจริงๆนะครับเชิญชวนไม่ว่าจะเป็นเด็ก เยาวชนผู้ปกครองตลอดจนภาคสังคมต่างๆเนี่ยอยากจะเชิญชวนให้มาดูกิจกรรมของ ภาคเยาวชนของเราโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีเนี่ยมาให้กำลังใจเด็กนักศึกษาหรือเยาวชนต่างๆที่นำกิจกรรม ซึ่งเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่จะนำไปสู่การลดก๊าซเรือนกระจกที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้ลดน้อยลงเนี่ยเราควรให้กำลังใจและปลูกฝังเยาวชนของเราให้มากที่สุดนะครับก็ขอเชิญชวนในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสต์เกตนะครับชั้นที่สี่นะครับ ขอเรียนเชิญด้วยนะ